สวัสดีครับเพื่อนๆ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าทางยูเนสโกเขาจะถอดถอนนครวัดออกจากมรดกโลก ด้วยหลายๆสาเหตุที่เขามองมาว่ามันไม่น่าจะใช่มรดกโลกอีกแล้ว เนื่องจากมีการดัดแปลงทำใหม่ แกะสลักนั่นนี่ใส่จนมั่วไปหมด เท่านี้ยังไม่พอชาวกัมพูชาเองก็ดูแลไม่เป็น มันมั่วไปหมดจนคล้ายๆว่าจะเป็นสลัมแห่งหนึ่งเลย เหตุเกิดที่เสียมราฐ จริงๆ ชาวไทยเราก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะ พวกเราเองก็รู้ดีว่าเรื่องแบบนี้มันต้องมาถึงในสักวันหนึ่ง เขาอาจจะโกหกชาวโลกได้ว่าเป็นผู้สร้างผู้อะไรก็แล้วแต่ ความจริงมันก็คือความจริง ในเมื่อเขาไม่ได้สร้างเอง เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะดูแลสักเท่าไหร่ ถึงอยู่ๆอยากจะดูแลขึ้นมาก็เหอะ ก็ไม่รู้วิธี เหมือนให้คนไม่มีรถมาล้างรถ เขาก็ล้างแบบว่าทิ้งรอยขูดขีด ไม่รู้วิธีล้างที่ถูกต้อง ทีนี้หลังจากที่ทางยูเนสโกเขาแจ้งมาแบบนี้แล้ว ด้วยความวิตกกังวลทางรัฐบาลกัมพูชาเขาก็เร่งแก้ไข แต่มันเป็นวิธีแก้ไขที่โคตรมักง่ายอะครับ รู้ไหมเขาแก้ไขยังไง เขาไล่ที่ชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นทั้งหมดเลยนะ โดยที่ทางรัฐบาลก็อ้างว่ายูเนสโกเขาสั่งมา ทางชาวบ้านก็เดือดดาลเดือดร้อน เพราะคิดว่ายูเนสโกสั่งมาแบบนี้จริงๆ ก็ไปด่ายูเนสโกกันใหญ่ ทีนี้ทางยูเนสโกเขาก็ออกมาแถลง ว่าเขาเคยบอกทางรัฐบาลแล้วว่าให้แก้ไขอย่างถูกต้องและมีมนุษยธรรม ก็ดูวิธีแก้ไขของทางรัฐบาลเขมรนะครับว่ามีมนุษยธรรมไหม ที่ทางรัฐบาลเขมรเขาประกาศไว้เนี่ยก็คือ ชาวบ้านในระยะเนี่ยต้องย้ายออกไปภายในสิ้นปีนี้ ก็อีกไม่กี่วันนี้นะครับจะปีใหม่แล้ว โดยที่ทางรัฐบาลเขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้ว ห่างไกลจากจุดเดิมอยู่ประมาณ 20 กิโลเมตร เตรียมที่ดินไว้ให้กันคนละหน่อยหนึ่งประมาณแมวดิ้นตาย แต่สถานที่นั้นอ่ะมันเป็นป่า ไม่มีโรงเรียน ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีร้านค้า ไม่มีอะไรเลย เป็นป่าจริงๆเนี่ยแหละครับ เหมือนกับว่าไล่เข้าป่าไปเลย เป็นคนป่าเผ่าใหม่ ซึ่งการจะไปตั้งถิ่นฐานใหม่เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินใช่ไหม ทางรัฐบาลเขาก็ให้ครัวเรือนละประมาณ 9,000 บาทไทย ให้หลังคาสังกะสีหน่อยนึง ให้ข้าวสารหน่อยนึง แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะ อย่างโหดนะครับ แค่นี้จะพอเหรอ สร้างบ้านหลังหนึ่งหลังเล็กๆเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ นี่สร้างแบบไม่ต้องมีช่างด้วยนะ เพราะเขาไม่เตรียมช่างไว้ให้ อย่างน้อยๆถางพื้นให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ จุดสำคัญเลยห้องน้ำก็ยังไม่มี ถ้าไปถึงนี่ก็คงต้องขุดหลุมเข้าป่ากันก่อน โดยที่คนที่ถูกไล่ที่ไปเนี่ยก็มีอยู่2ประเภท ประเภทแรกก็คือคนที่มาตั้งกิจการร้านค้านะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะ่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็เป็นชาวบ้านดั้งเดิมที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้ว ก่อนที่จะขึ้นเป็นมรดกโลกซะด้วยซ้ำแต่จะว่าไงดีมันก็ช่วยไม่ได้อะเนาะพวกคุณทำเลอะเทอะกันเอง เห็นเคยชอบสาปแช่งกันจังโจรสยามเนี่ยบรรพบุรุษเขมรจะทำให้พวกมันไม่มีที่อยู่นั่นเขาว่าอย่างนั้น แล้วตอนนี้บรรพบุรุษที่ว่าเขาไปไหนแล้วอะหรือว่าจะโดนไล่ที่ไปก่อนหน้านี้เหมือนกัน เท่านี้ยังไม่พอนะ ชาวบ้านดั้งเดิมที่เขาอาศัยอยู่มาก่อนน่ะ เขาก็ทำการเกษตรอยู่แถวนั้น พวกปลูกข้าวทำไร่อะไรแบบเนี้ย โดนหมดครับไม่มีเหลือหรอ เจ้าหน้าที่เขาจะยึดทั้งหมด โดยไม่จ่ายค่าชดเชยใดๆทั้งสิ้น ตายแน่นอนครับงานนี้ตายหมู่ ย้ายไปแล้วจะทำมาหากินอะไร จะให้ล่าสัตว์เหรอ หรือจะให้เปิดกิจการค้าขายอะไรใหม่ เปิดขายให้ใครล่ะครับ ในเมื่อคนที่มาใหม่เขาก็โดนไล่ที่มาเหมือนกันหมด ซึ่งเขาบอกมาว่าสถานที่แห่งใหม่ที่ได้ไปอยู่ คือในป่าเนี้ยแหละ ขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานอย่างหนัก ความปลอดภัยมีน้อย น้ำสะอาดไม่มีใช้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน้ำสะอาดนี่น่าจะหมายถึงน้ำประปา โอ้โห นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่หนักเลยนะ ไม่รู้มีไฟให้ใช้หรือเปล่านะครับ ชาวเขมรรักกัน หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านบางส่วนเขาก็ไม่พอใจนะ ก็ไปประท้วงกัน มันก็ต้องประท้วงแหละครับ ไม่งั้นตายแน่นอน แต่กลุ่มคนที่ไปประท้วงเนี่ยก็มีแค่ประมาณ100 คน นอกนั้นเขาก็คงจะยินยอมแต่โดยดีนะ เพราะกลัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ซึ่งทาง100 คนที่มาประท้วงเนี่ยเขาก็บอกว่าขอให้มอบที่ดินที่มันดีกว่านี้ให้หน่อย แล้วจะยอมย้ายออกไปแต่โดยดี มันก็จังหวะเหมาะพอดีแหละกับที่ทางยูเนสโกเขาติมา100 คนที่ไปประท้วงนี้ก็เลยได้ที่ดินติดถนน ก็เป็นพื้นที่พอประมาณ แล้วก็ให้พื้นที่สำหรับทำการเกษตรด้วย ก็รอดไป แต่ทว่ามันก็มีข่าวมาอีกครับ ว่าไอ้ที่ดินที่มอบให้คนที่อพยพมาใหม่เนี่ย มันก็เป็นที่ดินของชาวเขมรคนอื่นอีก น่าจะคล้ายๆกับว่ายึดที่ดินคนหนึ่งมามอบให้อีกหลายคนอะไรประมาณนี้ที่ดินคนรวย โดยไม่มีการจ่ายค่าชดเชยอีกแล้วนะ มันก็เป็นปัญหาหนึ่งของเขานะ ทีนี้คนอื่นๆที่เหลือที่ไม่ได้ไปประท้วง ก็ต้องอาศัยอยู่ในป่าไป ส่วนพื้นที่ทำการเกษตรที่เคยทำไว้อะไรเนี่ย ก็โดนยึดไปโดยปริยาย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้หรือเปล่านะ ถ้าสมมติว่าทำค้างไว้อยู่อะเพราะว่าเส้นตายของเขาก็คือก่อนปีใหม่ไง ทีนี้ผมก็มาลองคิดดูว่านี่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผลหรือเปล่า ถ้าสมมติแถวนั้นไม่มีชาวบ้านมาทำมาค้าขายแล้ว ใครล่ะที่จะเอาของไปขาย คือสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ต้องมีร้านอาหารสิ ไม่งั้นจะกินอะไรหิวตาย เพียงแต่ว่าจัดระเบียบให้มันถูกต้องสะอาดแล้วก็ห่างออกมาหน่อย แต่ที่โดนสั่งย้ายไปก็ห่างเกิน 20 กิโล อย่างน้อยๆก็ต้องมีน้ำขาย ผมว่าหลังจากนี้คงจะมีแต่แนวข้าราชการหรือคนใหญ่ๆโตๆเนาะที่จะได้ขายแถวนั้น ชาวบ้านหมดสิทธิ์ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่กล่าวมาเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้ผลนะ น่าจะโดนถอดออกแน่ๆแหละ เพราะสิ่งที่ยูเนสโกเล็งเห็นมันไม่ใช่แค่นี้ ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของการดัดแปลงแล้วก็ทำลายของทางเจ้าหน้าที่เขามากกว่า จะเอาแบบนี้เนี่ยมาจดทะเบียนมรดกโลกมันก็ไม่น่าเป็นไปได้ และทีนี้ผมก็มาคิดต่ออีกนะ ว่าถ้าสมมติโดนถอดถอนไปแล้วจริงๆ ที่นครวัดนี้ยังจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ไหม หรืออาจจะพังกว่าเดิมแล้วถ้าสมมติว่า ถูกให้ขึ้นเป็นของไทย ไทยยังจะอยากได้ไหม ผมว่าไม่น่าและมันไม่ใช่แล้วอ่ะ เอาไปเล่นซะยับเยินแบบนี้ก็ให้เป็นของคุณไปเลยแล้วกัน ที่จริงเขาน่าจะส่งคนมาดูตัวอย่างโบราณสถานในประเทศไทยนะ ดูว่าเขาดูแลรักษากันยังไง เขาทำความสะอาดกันยังไง ไหนๆก็จะขโมยอยู่แล้วก็ขโมยให้มันเนียนๆหน่อย ไม่ใช่ขโมยไปแต่ตอนสร้างเสร็จ หลังจากที่มีเรื่องขับไล่คนออกมาแล้ว บางทีชื่อเสียงของมรดกโลกชิ้นนี้ก็อาจจะแย่ลงกว่าเดิม มันมีความด่างพร้อย มีการสร้างประวัติที่ไม่ดีเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนี้ และเมื่อในอนาคตมีคนที่ไปเที่ยว เขาก็จะพูดขึ้นมาว่า นี่พวกเธอรู้ไหม นครวัดนี้ทำให้ชาวบ้านต้องเสียน้ำตามาแล้ว ซึ่งชนเผ่าท้องถิ่นที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้ถูกย้ายเข้าไปในป่า พวกเราไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตพวกเขากันเถอะ เพราะว่าในปราสาทแห่งนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจ มีแต่รูปภาพใหม่ๆ ไม่เหมือนในรูปสมัยก่อนเลย ก็อะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ผมคิดเอาเองนะ ไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากนี้เราก็ต้องมารอดูว่าจะเกิดอะไรต่อไปกับนครวัด มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะโดนถอดถอนหรือไม่ แต่มันเป็นเรื่องของการที่ว่าจะโดนถอดถอนเร็วแค่ไหน แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็คงไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรอกครับ คนที่เขาได้รับผลกระทบเต็มๆเนี่ยเขาอยู่ฝั่งนู้น เมื่อกี้ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะ สรุปว่าในป่านั้นนะนอกจากไม่มีน้ำประปาก็ไม่มีไฟฟ้าด้วยครับ ถึงจะไม่ค่อยชอบพวกเขาเท่าไหร่แต่ว่าอีกใจหนึ่งมันก็แอบสงสารน่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ